โอ้โหกระเซาะกระเซิงโอ้โหเพื่อนๆดูสิอื้อหือยังไงเนี่ย อืมเอาเอาทรงนี้แล้วกัน หัวก็จะล้านแล้ว อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลเจอหน้ากันแล้วก็ฝากครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก่อนที่เราจะไปคุยถึง เรื่องของคาราบาวครับรอบรองนะครับนัดที่สองระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลคืนนี้ตีสองสี่สิบห้า คุยถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนแล้วในคลิปนี้นะครับก็คือเมื่อคืนนี้สองคู่ เลสเตอร์กับสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูนะครับผลปรากฏว่า ทีมเยือนชนะทั้งหมด เมื่อคืนนี้ผมก็เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูคลิปฟันธงนะผมก็บอกแล้วว่าแม้ว่าผมจะฟันธงสกอร์ต่ำนะ แต่ว่าก็บอกอยู่ว่ามันมีโอกาสที่สองคู่เนี่ย จะจบลงด้วยสกอร์ที่มันยิงกันถล่มทลาย แล้วก็ยิงกันเยอะจริงๆครับคู่แรกห้าประตูคู่ที่สอง สี่ประตู ไปพูดกันถึงคู่แรกก่อนนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าผลการชนะของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมเยือนเหนือเลสเตอร์เจ้าบ้านสามประตูต่อสอง มันไม่ใช่แค่ สองประตูในนาทีบาปนะครับเกม เลสเตอร์กับสเปอร์เนี่ยมันทดเจ็บห้านาทีนะครับสเปอร์ยิงตีเสมอ สองสอง นาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ซึ่งเป็นนาทีสุดท้ายพอดี นะครับแล้วกรรมการเนี่ยก็ จังหวะดีใจจังหวะมีจังหวะชุลมุนผู้เล่นสเปอร์จะไปเอาบอลมามาเล่นเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ตัดสินก็เลยทดเวลาต่อออกไปแล้ว มันก็กลายเป็นว่าช่วงที่กรรมการยังไม่เป่านกหวีดเนี่ยเก้าสิบหกกว่ากว่า ซึ่งมันเลยเวลาทดเจ็บมานาทีกว่านะครับ กลายเป็นสเปอร์เนี่ยมาได้ประตูชัยซึ่งคนที่ยิงสองประตูในช่วงทดเจ็บก็เป็นสตีเฟนเบิร์กไว ที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห คือเลสเตอร์กำลังจะได้สามแต้มแล้วก็ อย่างเวสต์แฮมอาร์เซนอลแมนยูที่ลุ้นคู่ top four กันอยู่ก็ยิ้มแล้วเออสเปอร์พลาดกำลังจะแพ้อะไรเงี้ย โอ้โหที่ไหนได้ครับ มันไม่ใช่แค่สองประตูในนาทีบาปจากสตีเฟนเบิร์กไวน์ซะทีเดียวแต่มันหมายถึงอะไรครับเมื่อวานเนี่ย ผมบอกเพื่อนๆแล้วว่าสเปอร์เนี่ยแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮม แข่งน้อยกว่าเชลซีแข่งน้อยกว่าเมื่อวานผมพูดถึงแค่เชลซีอันดับสามแต่ ผมมานั่งดูตารางเพิ่มเติมเนี่ยสเปอร์เนี่ยสะเทือนชัยชนะของสเปอร์เนี่ยมันสะเทือนไปถึงอันดับสองครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลแข่งยี่สิบเอ็ดนัดนะครับแข่งมากกว่าสเปอร์อยู่สองนัด มีคะแนนนำหน้าสเปอร์อยู่เก้าแต้ม เก้าแต้มถ้าสเปอร์เก็บชัยชนะสองนัดตกค้างได้หมด นะครับสเปอร์จะมีทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสองคะแนนและจะมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลแค่สามแต้ม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับและที่สำคัญยังจะต้องเจอกันอีกนัดหนึ่งด้วย อ่าเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันของสเปอร์ นะครับเราเห็นชัดเจนว่า มันสะเทือนไปถึงอันดับสองแล้วนะครับตอนนี้ไม่ใช่สะเทือนแค่อันดับสี่อันดับสาม มองไปถึงอันดับสองได้เลยสำหรับไก่เดือยทองนะครับตอนนี้แฟนๆของ ท็อตแนมต้องบอกว่ากระดีกระดากันนะครับเรียกว่าโก่งคอขันกระโตกกระตากกันเลยทีเดียวนะอ่ะก็แสดงความดีใจด้วยคนที่ดีที่สุดในแต่ละเกมก็ต้องเป็นฝ่ายชนะไปส่วนเลสเตอร์ ก็อย่างที่ผมพาดหัวคลิปไว้เมื่อวานว่า หลังยุ่ยก็ยังยุ่ยตลอดเวลาเมื่อคืนนี้รู้สึกจะใช้ โซยุนคูจับคู่เซนเตอร์กับ ชาดูรี่หรือยังไงเนี่ยแล้วชาดูรี่เนี่ยปกติก็จะเล่นเป็นวิงแบ็กบ้างกองกลางบ้างนะ ก็เข้าใจนะครับชั่วโมงนี้ เกมรับกองหลังของเลสเตอร์มีปัญหาในเรื่องของ สภาพความสมบูรณ์นะครับไหนจะโควิดไหนจะเจ็บไหนจะอะไรต่อมีอะไรนะครับอ่ะสู้กันไปนั่นคือคู่แรกครับ คู่ที่สองก็เป็นไปตามคาดนะครับวนลูปตามเคยนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ ผลงานระยะหลังมีเสมอมีแพ้ถ้าเป็นส่วนมากนะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สามประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดหรือได้ดูไฮไลท์นะครับก็น่าจะ พอเห็นได้ว่ามันมีการประสานงาน กันดีขึ้นกว่ากว่าเกมที่คือเกมไหนที่ผลงานแมนยูไม่ดีอ่ะคือเหมือนต่างคนต่างเล่นนะครับอ่าสปิริตหายไปทีมเวิร์กหายไปแต่พอเกมไหนที่มันมีผลชัยชนะเกิดขึ้นเนี่ย เรามักจะเห็นสปิริตของแมนยูในทุกๆตำแหน่ง อ่ะอันดับแรกไปว่ากันเกมครึ่งแรก สี่สิบห้านาที ต้องยอมรับว่าเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสที่จะยิงประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็สร้างสรรค์โอกาสได้อีกเพียบเลยแต่ก็ด้วยความที่ไม่คมเหมือนวันที่เจอลิเวอร์พูลครับเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสแต่ไม่คม จบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลัง แมนยูเริ่ม พลปืนมานะครับไล่กันไปตั้งแต่ประตูขึ้นนำของเจ้าหนูอีลังกา ลูกเปิดเป็นเฟร็ด นะครับโอ้โหเทพเฟร็ดมาอีกแล้วนะครับเปิดโค้งเข้าไปจุดนัดพบในเขตโทษปากประตูเลยแต่ความเร็วของอีลังกาก็ สามารถไปถึงบอลเกี่ยวหนึ่งจังหวะก่อนที่จะโขกซ้ำจ่อๆเข้าไป ไม่นานแมนยูก็มาได้ประตูที่สอง จาก เมสันกรีนวูดนะครับจากห้าสิบห้านะครับนาทีเอ่อหนึ่งศูนย์นาทีที่ห้าสิบห้านาทีที่หกสิบสองอีกเจ็ดนาทีต่อมาครับเมสันกรีนวูด ลูกนี้เนี่ยต้องชมตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับบอลแมนยูทะลุมาเหมือนจะเป็นเกมโต้กลับตัดบอลมาได้บอลมาถึงโรนัลโดพักอกจังหวะเดียว ให้บรูโน่ทะลุขึ้นมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ทางขวานี่มีเมสันกรีนวูดเนี่ยวิ่งประคองแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลี้ยงลายไปพอเข้าไปในบริเวณจุดโทษถึงบริเวณตำแหน่งจุดโทษ นะครับบรูโน่ก็ปาดมาให้ กรีนวูดกระแทกจ่อๆเข้าไป สองศูนย์ ครับ สบายแฮเลยตอนนั้น โอ้โห แฟนปีศาจแดงก็ต้อง ก็ต้องชื่นชมนะครับ ทีมเวิร์กสุดยอดมากนะครับ หลังจากที่ครึ่งแรกดูป้อแป้ป้อแป้จะเสียประตู เท่านั้นยังไม่พอครับ อีก สิบห้า นาทีต่อมา จากนาทีที่ หกสิบสอง มานาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ โอ้โห ชั่วโมงนี้เลข เจ็ดเจ็ด เนี่ยหลายนะครับ ตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อน มีทีมที่ยิงนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด หลายทีมนะครับ รวมถึงลิเวอร์พูลด้วย <laughs> อันนี้ไม่ได้ใบหวยด้วย ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกองหน้าของแมนยูที่แฟนปีศาจแดงบางคนนะครับ ย้ำว่าบางคนก็แหมเริ่มไม่ประทับใจการทุ่มเทการเห็นแก่ตัวเล่นไม่ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมคิดว่าจะเป็นดาวรุ่งตลอดอนาคตเอ้ยตลอดปีตลอดชาติเหมือนทีโอวาคอตหรือเปล่า ก็คือเมสันอ่าก็คือมาคัสแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดก็ ก็ลงมานะครับ แล้วแมนยูก็ได้บอลจังหวะประตูที่สามเนี่ยต้องชมตั้งแต่สกอตแม็กโทมิเน่นะครับ ไปปั๊มบอลบริเวณวงกลมกลางสนามได้มาแล้วก็เลี้ยงแหวกผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จ่ายต่อให้กับบรูโน่บรูโน่แทงมาทางขวาเนี่ย มาคัสแรดฟอร์ดถ้าเป็นนัดอื่นผมไม่รู้ว่ายิงเข้าหรือเปล่านะครับ คือน้ำหนักบอลจากบรูโน่เนี่ยมันเหมือนถวายพานให้มาแรดฟอร์ดก็ยิงด้วยขวาเรียกว่าโค้งเสียบ สามเหลี่ยมเสาแรกเข้าไปเลย สามศูนย์ ครับ เจ็ดสิบเจ็ด นาที โอ้โห นาทีแรก เออ ลูกแรกนาทีที่ ห้าสิบห้า หกสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ใช้เวลาน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นาทีนะ อืม แมนยูนำห่าง สามศูนย์ ครับ ทุกอย่าง แทบจะปิดรายการลงไป แม้ว่านาทีที่ แปดสิบห้า นะครับ เบรนท์ฟอร์ดจะมาตีไข่แตกจากอีวานโทนี่ก็ ก็ทำได้เท่านั้นนะครับ อ่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูครับ มีช็อตที่ มาคัสแรดฟอร์ดยิงนะครับ ผมไม่ได้ดูถ่ายทอดสด แต่คิดว่าแรดฟอร์ดน่าจะลงมาแทนโรนัลโดนะครับ น่าจะถูกส่งลงมาแทนโรนัลโด ใครได้ใครได้ดูถ่ายทอดสดช่วยบอกผมอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แรดฟอร์ดน่าจะถูกส่งลงมาลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อ่ะ เช็คดูหน่อย อ่ะ ไม่ใช่ นาทีที่เจ็ดสิบ นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดลงมาแทนเมสันกรีนวูดนะครับ แล้วก็ ทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็เนมันยามาติชลงมาแทนสกอตแม็กโทมิเนนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับ เพราะนั้น แรดฟอร์ดลงมาแทนกรีนวูด แล้วก็ มันเป็นช่วงที่ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ โรนัลโดออก แม้ว่าใครจะแทนใครก็ตาม เจ็ดสิบเอ็ด โรนัลโดโดนเปลี่ยนออก แรดฟอร์ดลงมาแล้ว แรดฟอร์ดมายิงประตู สามศูนย์ มันมีภาพจับไปที่ราฟรังนิกนะครับ คุยกับคริสเตียโนโรนัลโด ก็ ไม่แน่ใจว่าคุยอะไรกัน นะครับไม่แน่ใจว่าคุยอะไรกันเชื่อว่าสื่อที่ทำช่องเกี่ยวกับแมนยูนะครับน่าจะมีวิเคราะห์ถึงจังหวะนี้เหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่ได้เห็นเนาะไม่รู้ว่าเฮียบูจะพูดถึงจังหวะนี้หรือเปล่าต้องถามกูรูผู้รู้จริงๆแต่เห็นภาพตัดไปนะครับคิดว่าราฟ รังนิกน่าจะกำลังสื่อสารอะไรอยู่นะครับแต่เขาถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ ดูจะใจกว้างดูจะแมนแมนเหมือนกันนะราฟ รังนิกนะครับจบเกมก็เข้าไปคุยกับ โทมัสแฟรงค์นะครับผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ดมีคุยอะไรเหมือนกับตบหลังมีการเหมือนกับให้กำลังใจว่าแล้วก็มียกนิ้วให้กับโทมัสแฟรงค์ด้วยนะครับอาจจะเรื่องของรูปแบบการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพียงแต่ว่าคุณภาพนักเตะเนี่ย มันไม่ดีพอที่จะทำประตูหรือว่าทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับอ่ะ ผลงานของแมนยูก็อย่างที่เห็นครับเมื่อคืนนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากนัดก่อนที่ เสมอกับวิลล่านะครับเล่นดีครึ่งชั่วโมงแรกที่เหลือนั้นเล่นเป็นรองวิลล่าแต่มาเกมเมื่อคืนนี้นะครับแมนยูอาจจะดูเล่นแย่ในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังมาแรง ก็อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของพละกำลังและคู่กลางเนี่ยใช้เฟร็ดกับแม็กทอมหนุ่มกว่าก็มีแรงที่จะวิ่งมากกว่าเนมันยามาติชนะครับนัดที่แล้วเนี่ยมาติชลงคู่กับเฟร็ดก็ หมดแรงครับสุดท้ายก็ต้องโดนเปลี่ยนออกนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ แมนยูกลับมาสู่ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งแต่ผลงานแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเราเห็นการประสานงานของบรูโน่ของแรดฟอร์ดของกรีนวูดของคริสเตียโนโรนัลโด สิ่งเหล่านี้มันต้องรักษาให้อยู่ได้ บ่อยๆให้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วถ้าทำได้บ่อยๆทุกคนจะเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน นะครับเจ้าหนูเมสันกรีนวูดเองแม้ว่าจะยิงประตูได้ แต่ตลอดทั้งเกมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาแสดงอะไรออกมาบ้างเพราะว่าไม่ได้ดูถ่ายทอดสดเนาะอันนี้ก็แฟนแมนยูก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะไปดูอันดับตารางคะแนนหน่อยนะครับแมนยูหลังจากชนะก็เก็บเพิ่มได้อีกสามคะแนนเป็นสามสิบห้าแต้มแข่งยี่สิบเอ็ดนัดนะครับ เรียกว่าคะแนนเนี่ยเท่ากับอาร์เซนอลแต่ ลูกได้เสียเป็นรองแล้วก็แข่งมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัดด้วยนะครับแมนยูตอนนี้ยังต้องยังต้องเชียร์กันแบบนัดต่อนัด นะครับยังต้องเล่นกันแบบนัดชิงชนะเลิศทุกนัด เหมือนลิเวอร์พูลนะครับแฟนลิเวอร์พูลบางคนบอกว่ายังไม่ยอมยังไม่ยอมแชมป์นะครับเพราะว่าถ้าเก็บตกนัดตกค้างได้อาจจะตามหลังแมนซิตี้เหลือแปดคะแนนยังไม่ยอมตามทฤษฎียังมีลุ้นนะครับแต่นั่นแหละครับด้วยโลกของความเป็นจริงมันก็ยากเราต้องเชียร์กันแบบนัดต่อนัดเช่นเดียวกันกับแฟนแมนยูตอนนี้ก็ต้องเชียร์กันแบบนัดต่อนัดนะครับเพราะว่า จะไปเทียบกับสเปอร์ไม่ได้นะครับแมนยูตอนนี้ต้องไปเทียบกับเวสต์แฮม แมนยูกับเวสต์แฮมตอนนี้เนี่ย แมนยูแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมหนึ่งนัดนะครับคะแนนตามหลังสองแต้ม อ่ามองแค่อันดับสี่ก่อนนะครับส่วนอันดับสามเนี่ยสเปอร์ก็มองถึงอันดับสองได้ นะครับสเปอร์เขามองถึงอันดับสองได้แต่แมนยูเนี่ยมีนัดที่แข่งไปเรื่อยๆแต่ผลงานมันไม่ค่อยจะสู้ดีนี่คือความแตกต่างระหว่างชัยชนะของสองทีมเมื่อคืนนี้สเปอร์พอชนะได้นาทีบาปมาสองลูกมองถึงอันดับสองรองจ่าฝูงเลยส่วนแมนยูนะครับแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้แต่ก็ยังมองได้แค่อันดับสี่อยู่นะครับเพราะว่าจำนวนนัด มันไม่ได้มีเหลือในมือมากเหมือนกับสเปอร์นะครับเอาละนี่คือบทสรุปของพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพูดคุยกันหลังเกมนะครับในทุกๆคู่ที่สำคัญสำคัญไม่ใช่แค่เฉพาะลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของแอดมินอย่างเดียวนะครับถ้ามีประเด็นอะไรอื่นๆที่น่าสนใจกับ การทำผลงานในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละแมตช์นะครับที่มันมีผลต่อ ในแต่ละฤดูกาลนะครับเพราะว่าเป้าหมายของแต่ละทีมมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นเราก็ แชร์กันไปเพราะว่าแฟนบอลมันก็มีอาจจะดูแมนยูลิเวอร์พูลเยอะหน่อยนะครับรองลงมาก็เชลซีแมนซิตี้สเปอร์อาร์เซนอลก็ว่ากันไปนะครับถ้ามันมีความสำคัญต่อการเชียร์การลุ้นของพวกเรานะครับผมก็จะหยิบจับมาเล่ามาคุยแบบบ้านๆแบบนี้สบายๆเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า พูดถึงความพร้อมของเกมคาราบาวครับคืนนี้ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะหงแดง พร้อมไม่พร้อมเดี๋ยวรู้กันจวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับ